แตรนแล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแห่งภารกิจปรับสถานที่การออกกำลังกายจากสวนผักมาเป็นยิมนะคะเพื่อนๆพี่ดาจะพามาดูนะคะฝีมือพี่ดาเป็นยังไงมาเลยค่ะ หน้าตาที่ได้ค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นยังไงเอ่ย ชอบไหมคะ สำหรับพี่ดาละสุดยอดแล้วค่ะสำหรับฝีมือ ของตัวเองทำได้ขนาดนี้ภูมิใจค่ะแล้วก็ชอบมาก นะคะก็จะมีเจ้าเนนค่ะเพื่อนๆจะมีเจ้าเนนดูพี่ดาเก็บผักบ้างออกกำลังกายบ้างนะคะนี่คือสวนผักที่พี่ดาทำนะคะก็จะ วางเรียงด้วยอิฐมอนนะคะอิฐมอนที่เหลือใช้จากการปลูกบ้านหลังนี้ของตากับยายคนรุ่นเก่าค่ะแล้วพี่ดาก็จะมีสะพาน ด้วยอิฐมอนสำหรับเดินตรงกลาง แล้วก็ยังมีพลั่วลืมไว้ในสวนผักก็ยังมีตอนนี้ที่เยอรมันก็เข้าหน้าหนาวหน้าใบไม้ร่วงจะเข้าหนาวแล้วค่ะวันนี้โชคดีค่ะเพื่อนๆมีแดดพี่ดาก็เลยถ่ายทำซะเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จากมุมนี้ ใช้ได้ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะตรงขอบริมสามารถ นั่งหรือว่าออกกำลังกายได้นะคะเพื่อนๆจากมุมนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดาจะสามารถ ทำท่าออกกำลังกาย อยู่ข้างหน้าสวนผักก็ได้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ คิดว่า แต่ว่าผนังจะเปื้อนนิดนึงอาเฮียบอกว่าทาสีให้ยังไม่ได้เพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะหน้าหนาวก็จะทาไม่ได้ก็เลยต้องทนดู ความเหลืองๆอ่อยๆของเขาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเกิดจากการที่ไม้ด้านบนถูกน้ำฝนแล้วก็จะไหลออกมานะคะเพื่อนๆนี่คือมุมออกกำลังกายพี่ดาจะโชว์นะคะ ก็จะปูด้วย เหมือนกับพรมเหมือนสนามหญ้าค่ะสนามหญ้าปลอมแต่เป็นสีเทานะคะ แล้วก็จะมี นะคะ ด้านขวาก็จะมี อาเฮียซื้อมาประดับนะคะเหมือนพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าหรือว่าพลาสติกนะคะเพื่อนๆไม่ซีเรียสกันนะคะ ไม่ซีเรียสเป็น อะไรล่ะที่ประดับแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะคะนั่นก็คือ kickboard นะคะเพื่อนๆเอ้ยพูดผิดค่ะเพื่อนๆอันนี้คือที่เวลาพี่ดาไปลอยน้ำว่ายน้ำนะคะจะใช้นี้ ลอยตัวของตัวเองแล้วก็นะเวลาขี้เกียจว่าย นั่นก็คือไฟนะคะไฟที่พี่ดาใช้เวลาวันไหนอับแสงไม่ค่อยมีแสงพี่ดาก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไฟที่พี่ดาใช้นะคะ ยืดขาได้นะคะขาสามารถยืดได้พี่ดาจะใช้เวลา ไม่ค่อยมีแสงค่ะอับแสงพี่ดาก็จะใช้ประกบซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีในนี้ก็จะมี เนี่ยค่ะ สำหรับรองตัวไม่ให้เจ็บมาก แล้วก็จะมี คิกบอร์ดที่พี่ดาจะประยุกต์ใช้บางครั้งบางคราวนะคะ แล้วก็จะมีดัมเบลด้านละ3 กิโลที่พี่ดาใช้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีกล่องซึ่งพี่ดาเพิ่งสั่งออเดอร์มากับเพื่อนๆเนี่ย พี่ดาก็จะใส่ของมากมายเนี่ยสั่งมาจาก Amazon นะคะในนี้ก็จะมีอุปกรณ์การออกกำลังกายของพี่ดานะคะ แล้วพี่ดาก็จะเอาเข้าไว้ตรงนี้ นี่แหละค่ะเพื่อนๆสถานที่ออกกำลังกายในฝันของพี่ดาเพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยมันจะหาที่ออกกำลังกายได้ยากมากค่ะในสนามหญ้าบางทีพี่ดากระโดดทีก็กระจุยกระจายค่ะเพื่อนๆก็เลยประยุกต์จากสวนผักมาเป็นที่ออกกำลังกายผลงานของพี่ดาอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่ว่าตัวเองภูมิใจเพราะว่านะไม่ต้องไปยิมค่ะที่บ้านก็ทำได้ในบริเวณบ้านของพี่ดาจะแคบมากก็เลยเอาในสวนเพราะว่าข้างบนจะเป็นหลังคานะคะเพื่อนๆหลังคาชั่วคราวนะคะที่เขาทำไว้เราก็พอได้ใช้ประโยชน์เมื่อก่อนพี่ดาตรงนี้จะเป็นแปลงผักนะคะ นี่คือสลัดสำหรับหน้าร้อนช่วงปลายๆนะคะเพื่อนๆที่พี่ดาได้เลี้ยงเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะความหนาวเย็นเริ่มมาเยือนก็ดูค่ะเพื่อนๆว่าเขาจะอยู่กับพี่ดาได้นานแค่ไหนจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีที่จับขากล้องค่ะต้องรีบไปทำงานนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้พี่ดาก็ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จค่ะก็เลยมองเห็นว่าแดดก็สวยดีเอามาลองอีกสักช็อตสินะนี่ค่ะสิ่งที่พี่ดาพยายามทำทั้งวันทั้งคืนค่ะเพื่อนๆโอ้ยทุกคนแปลกใจมากทำงานร้านอาหารเสร็จกลับมาก็มาต่อไฟแล้วก็มาทำสวนผักต่อหรือสวนผักเพราะว่าพี่ดาต้องทำวิดีโอออกกำลังกายด่วนเพราะว่าจะต้องทำคลิปลงตอนนี้พี่ดาทำ2ช่องนะคะช่องสาวปากช่องในเยอรมนีผ่านแล้วนะคะเปิดสร้างรายได้แล้วแล้วตอนนี้พี่ดาก็มาหันมาดูแลสุขภาพด้วยการทำช่องออกกำลังกายสำหรับสาวใหญ่วัย50บวกแบบพี่ดาพี่ดาต้องการทดสอบว่าตัวเองจะทำได้ขนาดไหนทำได้ยังไงแต่พี่ดาไม่ยอมแพ้เด็ดขาดค่ะเพราะว่าแก่ตัวมาเราก็อยากที่จะมีร่างกายแข็งแรงกับเพื่อนๆไม่ป่วยป่วยก็ได้ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่แต่ว่าเราต้องการมีร่างกายแข็งแรงก่อนที่จะป่วยหรือว่าก่อนจะลาโลกนี้ไปนะคะพี่ดาเป็นคนคิดแบบนี้นะคะเพราะว่าร่างกายของเราเราใช้งานเขาเยอะมากๆเลยเราต้องหันมาดูแลได้แล้วค่ะเพราะว่าเวลาช่วงที่เหลือเนี่ยคือเวลาดูแลร่างกายมีความสุขกับชีวิตในทางบวกกินอาหารที่ดีกินอาหารอร่อยได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่อร่อยเสมอไปจนละเลยตัวเองรักในสุขภาพพี่ดาก็จึงหันมาปลูกผักกับเพื่อนๆปลูกผักมีที่อันนี้คือ พื้นปูนนะคะเพื่อนๆพี่ดาก็ก่อขึ้นมานะคะเพราะว่าดินที่เยอรมันเนี่ยไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆปลูกอะไรไม่งามนะคะบางเขตก็จะเปรี้ยวบางเขตก็จะเค็มสำหรับที่ที่พี่ดาอยู่ปลูกไม่งามค่ะตอนนี้พี่ดาก็เอาดินป่ามาผสมกับดินซื้อนะคะก็มาปลูกผัก เราก็หันมาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ทำวิดีโอทำคลิป ที่สักวันหนึ่งถ้าเราแก่ตัวมาเราจะมีคลิปวิดีโอการออกกำลังกายของเราไว้ดูนะคะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ว่า ฮ็อบบี้ชนิดหนึ่งที่สร้างผลพลอยได้ให้กับตัวเองอย่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะออกกำลังกายมาไปกับพี่ดาก็คือเสาใหญ่นะคะเชิญนะคะเพื่อนๆเชิญมาร่วมสนุกด้วยกันทำทีละนิดทีละนิดไม่ต้อง เยอะค่ะพี่ดาก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะหอบแฮกแฮกแต่อาการหอบของพี่ดาในวิดีโอไม่ได้เหนื่อยนะคะมันคือการพ่นความร้อนการพ่นลมออกจาก ปอดค่ะเพราะว่าต้องมีการ แลกเปลี่ยนระหว่าง ลมเข้ากับลมออกถ้าเราเอาลมเข้าอย่างเดียวไม่มีลมออกก็ไม่ได้แล้วถ้าบริหารร่างกายถ้าเราขยับเมื่อไหร่แล้วมันจะเป็นเสียงที่ดังนะคะเสียงที่ดังนั้นคือหอบหอบหมายถึงว่าลมต้องออกนะคะลมต้องออกพูดผิดเป็นไงคะเพื่อนๆฝีมือของพี่ดา จาก ชุดชาวสวนนะคะอันนี้คือเสื้อใส่กันฝนกันลมนะคะสำหรับอยู่ในสวนก็มาเป็นชุดนักกีฬานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ แล้วก็สามารถวางเท้าได้เวลาพี่ดาออกกำลังกายนะคะแบบเนี้ย ได้หมดเลยค่ะ แบบนี้ก็ได้แต่ต้องระวังนิดนึง เป็นยังไงครับเพื่อนๆนี่คือผลงานที่พี่ดาภูมิใจสำหรับปีนี้นะคะก็คือได้สวนผัก ที่น่ารัก ได้ที่ออกกำลังกายในที่เดียวกันเพราะพี่ดาเป็นคนที่รักสุขภาพรักการพึ่งพาตัวเองก็คือการปลูกค่ะแล้วมาเป็นอาหารเป็นยารักษาตัวเองนะคะ เพื่อนๆคะเป็นยังไงบ้างคะไอเดียของพี่ดาถ้าใครมีเวลาแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพไปกับพี่ดานะคะมาทำปลูกเองออกกำลังกายเองแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ